สวัสดีครับ ในรอบนี้เราจะมาอธิบายการติดตั้ง prestashop นะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยเราอธิบายการติดตั้งบน XAMPP นะครับ ก็คือ คราวนี้เราจะลองติดตั้งตัว prestashop เลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่เว็บ prestashop ก่อนนะครับ www. นะครับ pres นะครับ ta แล้วก็ shop นะครับ prestashop.com นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ อันแรกที่เราต้องไปดูก่อนก็คือว่า prestashop เวอร์ชันใหม่เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือ 1.6.1.4 21 เมก เราก็ต้องมาเช็คตัว System Requirement ก่อนนะครับ ที่เราจะสามารถ install ตัว prestashop ได้เนี่ย ก็จะต้องมี ถ้าเกิดเรา install prestashop ลงบนคอมพิวเตอร์เราก่อนเนี่ย ก็จะต้องเป็นระบบปฏิบัติการ support บนระบบปฏิบัติการ Windows Mac แล้วก็ Linux นะครับ แล้วก็ส่วนแพ็กเกจก็เป็น WAMP Server XAMPP for Windows หรือ Mac แล้วก็ EasyPHP พวกนี้จะเป็นลักษณะ PHP Development Environment นะครับ Web Server ที่ support จะต้องเป็น Apache 1.3 หรือ Apache 2.x ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Microsoft IIS นะครับ หรือ NGINX PHP 5.2 บวกขึ้นไป แล้วก็ MySQL 5.0 บวกนะครับ คราวนี้เราก็มาทำการดาวน์โหลดนะครับ ขั้นตอน เราก็ดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลดเสร็จนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะได้ไม่เสียเวลาในการที่จะรอดาวน์โหลดนะครับ ผมดาวน์โหลดเสร็จก็จะออกมาเป็นไฟล์ที่ทำการ zip เอาไว้นะครับ 1.6.1.4 ครับ เราก็ extract ไฟล์ออกมา ก็จะได้เป็นไฟล์นี้ครับ ซึ่งประกอบไปด้วยตัว install นะครับ เราก็ copy ไฟล์นะครับ เราไปสร้าง ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ XAMPP ก่อนนะครับ ออกเสียงว่า XAMPP X นะครับ XAMPP เราทำเข้าที่ Control Panel นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปใช้ Explorer เปิด Explorer ครับ แล้วเข้าไปที่ตัวที่เก็บตัวเว็บนะครับ htdocs มี s นะครับ ดับเบิลคลิก จากนั้นเราก็สร้างโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างขึ้นมา ผมตั้งว่า pshop แล้วกันนะครับ เขียนเป็นตัวเล็กหมดเลยแล้วกัน pshop นะครับ prestashop ครับ แล้วก็นำไฟล์มาใส่ออกมานะครับ ผมใส่เฉพาะไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ copy ทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ copy แล้วก็นำมาแปะ ps p shop ก็คือเรานำ prestashop ลงไปเก็บใน XAMPP นะครับ ผมออกเสียงง่ายๆเป็นใน XAMPP ก็ได้ครับ XAMPP XAMPP นะครับ ต้องเก็บในที่ htdoc htdocs นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อ pshop แล้วก็นำ prestashop เข้าไปใส่นะครับ อันนี้อยู่ใน htdoc นะครับ เวลาเปิดถ้าเราหาไม่เจอจำไม่ได้เราก็กดเปิดตัว XAMPP Control Panel แล้วกด Explorer นะครับ แล้วเข้าไปที่ htdoc ตรงนี้เท่านั้นเอง นี่ผมสร้างโฟลเดอร์ pshop เอา prestashop ใส่ลงมานะครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้อง start Apache เพื่อทำตัวเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ อันนี้ start สำเร็จแล้วขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ อยู่ที่พอร์ต 80 และพอร์ต 443 นะครับ อีกอันนึงที่ start ก็คือ MySQL เพราะตัว prestashop ต้องใช้ฐานข้อมูลนะครับ อันนี้ก็ start สำเร็จเป็นสีเขียวนะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่ admin ตัว Apache นะครับ ผมปิด prestashop ไปก่อน เราก็เข้าไปที่ localhost แล้วก็เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า pshop นะครับ pshop แล้วก็กด enter อันนี้เราก็จะเข้าไปที่หน้า install ของตัว prestashop นะครับ โอเค เข้ามาถึงหน้านี้แล้ว หน้า install prestashop ครับ ก็เรามาเริ่มการ install กันได้เลย step แรกที่เราต้อง install ก็คืออันนี้เป็น prestashop เวอร์ชัน 1.6.1.4 นะครับ ก็การติดตั้ง prestashop เนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะครับ แล้วก็มี community ที่มีร้านค้าอยู่มากกว่า 250,000 ร้านค้านะครับ แล้วก็คุณจะสามารถที่จะสร้างร้านค้าที่มีความแตกต่าง ร้านค้าออนไลน์ที่มีความแตกต่าง แล้วก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายทุกวัน เรามาเลือกภาษาก่อน เราเลือกภาษาอังกฤษครับ ก็ next นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็น license agreement นะครับ เราติ๊ก I agree to above term and condition กด next ต่อมาเราตั้งชื่อ shop นะครับ ผมตั้งเป็น S shop ไปก่อนนะครับ ตั้งเป็น P shop นะครับ แล้วก็ประเทศไทยนะครับ Thailand จากนั้นประเทศไทยนะครับ จากนั้นก็ตั้ง first name ผมตั้งเป็น p shop ละกัน p แล้วก็ shop นะครับ แล้วก็ email address ที่เราจะใช้นะครับ อันนี้เราใช้ vzmart.com แล้วกันนะครับ vzmart@hotmail.com จากนั้น shop password อันนี้ก็ตั้งไปตามที่ต้องการ ผมตั้ง1 2 3 4 แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 จากนั้นกด next ครับ คราวนี้เนี่ย configure your database by filling out the following field อันนี้เราจะต้องทำการสร้างฐานข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างฐานข้อมูลที่เครื่องเราเนี่ยก็คือ MySQL เราคลิกไปที่ admin ครับ เพื่อเข้าไปสู่ php myadmin นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมในการจัดการฐานข้อมูล MySQL เราคลิก database นะครับ สร้าง database name ขึ้นมา ผมตั้งชื่อเหมือนกันเลย pshop เอาเผื่อว่ามันจะมีความต่างตั้งว่า ps ละกัน อ่ะไม่ใช่ ps pshop เพิ่ม p ไปอีกตัวแล้วกันนะครับ pshop p นะครับ กด create โอเค เราสร้างฐานข้อมูลเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็ไปตั้งชื่อฐานข้อมูล name เราชื่อ pshop p นะครับ เราไม่ได้ใส่ database login แล้วก็ database password เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ทำการทดสอบว่าสามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้ไหมนะครับ เชื่อมได้นะครับ ผมก็ next to next step เลย กด step ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งตัว prestashop เวอร์ชัน 1.6.1.4 นะครับ เดี๋ยวเรามารอกันนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ install ได้ ตอนนี้คือตัว Apache Server กับตัว MySQL เนี่ยก็ running อยู่ปกตินะครับ เดี๋ยวเรารอติดตั้งใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงที่รอเนี่ย ผมก็จะไปอธิบายตัว prestashop มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ prestashop เนี่ย prestashop เนี่ยเป็นร้านค้าเป็นลักษณะของ CMS หรือตัวแพ็กเกจสำเร็จรูปในการที่จะเป็นร้านค้า e-commerce ออนไลน์นะครับ ระบบค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะ แต่ดูเป็นมืออาชีพมาก ๆ ทีเดียว แล้วก็มี community ด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะฟรี แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนธีมหรือว่าเพิ่มฟังก์ชันหรือโมดูลบางอย่างเนี่ย เราก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูได้ ในเว็บก็จะมีรายละเอียดเยอะค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ แล้วก็มีบล็อกด้วย ก็จะมีบล็อกรายละเอียดเกี่ยวกับเว็บเกี่ยวกับตัว prestashop มี Community นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Learn ด้วย เรียนรู้นะครับ เรามาดูที่หน้าแรกก่อนดีกว่า อธิบายภาพเข้าใจรวมๆนะครับ ก็คือ prestashop ก็คือ create your free online store สามารถที่จะสร้าง store ออนไลน์ได้แบบฟรีเลยนะครับ Your e-commerce success start here ธุรกิจด้าน e-commerce ของคุณจะประสบความสำเร็จเริ่มต้นได้ที่นี่นะครับ ก็จะมี prestashop Cloud we provide everything you need to get start focus on your store and we take care of the rest ก็คือเขาจะบริการทุกอย่างนะครับ hosting ต่างๆ เราสามารถใช้ของเขาได้ ใช้ของ prestashop ได้ หรือเราจะดาวน์โหลดไปโปรแกรมไปใช้เองนะครับ ถ้าคุณ you are ready to host and customize your store download the latest version อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดตัวแพ็กเกจ prestashop ไปใช้ได้เลย ถ้าคุณมี host ในการติดตั้งแล้วนะครับ prestashop Expert นะครับ ผู้เชี่ยวชาญ prestashop เนี่ย you ready to get start but would like assistance from one of our expert partner สมมุติคุณติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ prestashop คุณก็สามารถที่จะปรึกษาได้ ตรงนี้ contact expert นะครับ แล้วหน้าแรกก็จะมี showcase ด้วยสำหรับคนที่ทำด้วย prestashop แล้วก็เป็นเว็บสำเร็จรูปสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเคสต่างๆ ให้เราดูมี Community นะครับ เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ ปัจจุบันก็มีคนใช้ prestashop มากกว่า 250,000 แล้วนะครับ ธุรกิจแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตอนนี้ติดตั้งอยู่ที่ 89 นะครับ 100% นะครับ คราวนี้เราก็ไปดูที่ Back Office กันก่อนนะ คราวนี้เราอ่านรายละเอียดนะครับเขาบอกว่า for security purpose you must delete the install folder เพื่อจุดประสงค์ของความปลอดภัยของข้อมูลคุณต้องทำการลบแฟ้มข้อมูลที่ชื่อ install นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย step แรก เราต้องไปทำการลบก่อนนะครับ ผมจะไปทำการลบตัวโฟลเดอร์หรือแฟ้มข้อมูลชื่อว่า install ครับ เราก็ไปที่ตัว XAMPP นี่ก่อนนะ แล้วก็เข้าไปที่ Explorer ก็ได้ แล้วก็เข้าไปที่ htdoc นะครับ เข้าไปที่ตัว p shop ที่เราจะสร้างเมื่อกี้ จากนั้นลบคำว่า install ออกครับ ลบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ตัว prestashop ใหม่นะครับ คราวนี้เราลองเข้าไปที่ตัว back office ก่อน เข้า back office ได้ไหมยังเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำการแก้ตัวแอดมินก่อน ธรรมดาที่ผมใช้ก็คือต้องตั้งชื่อแอดมินเนี่ยครับเขาตั้ง 0068 IXSGT ผมก็ตั้งเป็นประมาณ ผมก็ตั้งไปเลย 0068 เฉยๆนะครับ จากนั้นเวลาผมเข้าเนี่ย ผมก็ต้องไปที่ localhost pshop admin แล้วก็ 0068 แล้วก็กด enter คราวนี้เราก็จะสามารถที่จะล็อกอินเข้าสู่ระบบ prestashop เวอร์ชัน1.6.1.4 ได้นะครับ ในส่วนของ Front Office เนี่ย เราก็เข้าไปดู Front Office ของเรานะครับ ที่เราทำการติดตั้งแล้ว อันนี้จะเป็นติดตั้งแล้วครับ หน้าตาของตัว demo หรือว่าตัวเวอร์ชันเริ่มต้นของ 1.6.1.4 ตัว prestashop เราก็สามารถที่จะ Customize ต่างๆ ได้ อันนี้ก็เป็นการลงที่สำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าล็อกอินเข้าไปดูที่หลังบ้านของตัว prestashop ก่อนนะครับ ผมใช้อีเมล address ก็คือ vzmart@hotmail.com นะครับ ส่วน password ก็เป็น 123456 ครับ กดล็อกอิน เมื่อกี้ password ถึง 8 นะครับ 1234567 8 นะครับ กดล็อกอินครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปที่ระบบหลังบ้านของตัว prestashop ก็เนี่ยหลังบ้านก็ค่อนข้างซับซ้อนนะเดี๋ยวยังไงผมค่อยมาอธิบายในคราวหน้า แต่ครั้งนี้นี่คือ ครั้งนี้ผมก็ลงสำเร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ายังไงถ้าเกิดมีโอกาสเราผมจะมาอธิบายอีกทีครับว่าใช้งานอย่างไรนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นในเวอร์ชันนี้ผมก็ทำ sign out ก่อนนะครับ อันนี้คือหน้า demo นะครับ งั้นเราก็เสร็จการติดตั้งตัว prestashop เวอร์ชัน1.6.1.4 ครับ ขอบคุณครับ